หวัดดีจ้าทุกคน ยายแคทกลับมาอีกแล้วจ้า มาดูจ้าว่าวันนี้ยายอยากกินอะไร ยายอยากกินไก่ย่าง แต่ยายออกไปย่างข้างนอกไม่ได้วันนี้ฝนตก ยายก็เลยใช้อบ ตอนนี้ยายกำลังอบไก่อยู่จะหอมฉุยเลยจ้า ยายอยากกินตำแตง นี่เลยตำแตงไก่ย่าง ไก่อบก็แล้วกันจ้า อยากกินอยากกินยายอยากกินอยากกิน มาจ้ายายจะมาหั่นพริก เพราะว่าอะไรมันจะได้ ละแอะละแอะละแอะ <laughs> ละเอียดไวๆหน่อย โอ้ยละแอดหิวข้าวละสิยายเอ้ยวันวันหนึ่ง กินข้าวสายมาก วันหยุดยายจ้า วันนี้เหมือนเดิม วันหยุดยายเดี๋ยวพรุ่งนี้ยายไปทำงานแล้วจ้า ยายก็จะมาจัดเต็ม จัดเต็มเรื่องอะไรคะเรื่องการกินจ้า ทีนี้กระเทียมยายใส่ไปแล้วน้ำตาลนิดนึงเพื่อตัดเค็ม เดี๋ยวยายทำน้ำจิ้มแจ่วจิ้มไอ้นั่น จิ้มไก่อบยายจ้า ตำไปละยายตำกินเอง อร่อยหรือไม่อร่อย อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกินจ้า อร่อยไม่อร่อยก็ต้องกินจ้า โอเค เดี๋ยวเรามาสับยายไม่ได้สับแตงเลยนี่ ยายล้างทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ ยายใช้ไอ้นั่นนะ ยายใช้น้ำปลาร้าไหมไหมไหม ยายหั่นมะเขือเทศใส่ไปสักสองสามลูก ยายไม่ ยายไม่ไอ้นั่นที่ไอ้ตำแตงมากหรอก ยายจะเน้นที่ไก่อบยายมากกว่าจ้ะ ทุกคนทำอะไรกินกันจ้าวันนี้มากินข้าวกับยายแล้ว โอ้ ยายตำนิดเดียวอย่าใส่เยอะ ที่เหลือเราเอาไว้ทำกับข้าวอย่างอื่นได้จ้ะ มะเขือเทศยายจะไม่ตำยายจะใช้แค่บุบุ น้ำลายลายหรือน้ำลายยายไหลแล้วเพราะยายอยากกิน อยากกินอยากกิน โอเค บุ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  ยายจะใส่เดี๋ยวยายเขย่าก่อนยายลืม ยายจะใส่ไปนิดนึง พอ ประมาณช้อนครึ่ง หัวยายงอกยายไม่มีเวลาย้อมผม น้ำจิ้มแจ่วยายยายยังทำไม่เรียบร้อยเลย เดี๋ยวยายต้องหั่นใบสะระแหน่ ใส่แล้วก็มะนาวนิดหน่อย โอ้น้ำเยิ้มเลย น้ำเยอะ ยายซื้อมะนาวจากลีเดลมาน้ำเยอะ และยายใช้มะนาวเขาเรียกอะไรบ้านเรา อันนี้ยายจะใส่จิ้มแจ่วงวดนี้แจ่วแจ่วยายไม่ได้ใส่น้ำมะขาม เพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะยายไม่มี โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยกับพวกบีบมะนาวนะครับ น้ำจิ้มแจ่วยาย ยายหอมไก่ยายมากเลยยายอบไว้อยู่ข้างๆเนี้ย เสียดาย อุตส่าห์ตั้งใจนะยายอะว่าจะเอาไปย่างข้างนอก หมดบูธเลยหมดอารมณ์เลย อยากจะซอยใบสะระแหน่ใส่ไปในจิ้มแจ่วยายให้มันหอมหอมวันนี้ยายไม่ได้ใส่หอมแดงหอมแดงก็ไม่มี แต่นั่นมันไม่ใช่ปัญหาใครมีก็ใส่ไปเลยนะจ๊ะยายไม่มีวันนี้ ยายไปร้านแต่ยายลืมซื้อจ้ะ ไม่ต้องใส่ใส่ใบสะระแหน่ไปก็หอมแล้ว เดี๋ยวยายเช็ดยายลอยมะนาวเปียก เปียกปมแปมเดี๋ยวยายจะเอาไก่อบมาให้ดู เดี๋ยวยายจะปิดไฟก่อน เพราะว่าควันไงเดี๋ยวตอนยายเอาออกมาควันมันจะเยอะ เพราะว่ายายหมัก หมักกับผักชีกระเทียมน้ำปลา ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงน้ำตาลนิดนึงยายหมักไก่แล้วก็กระเทียมแล้วก็ลูกผักชียายหมักไว้หนึ่งคืน นี่จ้ะน้ำจิ้มแจ่วเดี๋ยวเราจิ้มไก่อบจ้ะ อันนี้ โอเคยายจะมาสับแตง ยายไม่เอาหมดลูกหรอก มีดยายไม่คม หรือว่ายายจะปอกสักนิดหน่อยบางๆให้มันสับ ง่ายๆเพราะว่ามีดเรามันไม่คมไง ยายน่าจะรับก่อนเนอะ โอเคจ้าเดี๋ยวมาเจอกันยายขอสับแตงหน่อยมันจะใช้เวลาเยอะเกิน ยายไปขูดเปลือกออกทีนี้ก็จะสับง่ายขึ้นตั้งเยอะเลยจ้ะเพราะว่าอะไรมีดมันไม่ค่อยจะคม เดี๋ยวเราจะบ่ได้กิน หิวหิวครับผม พอยายกินคนเดียวไง ที่เหลือเดี๋ยวยายเอาไว้ทำอะไรกินตอนเย็น ทำอะไรบาร์บีคิวเนื้อกินดีมั้งสเต็กเนื้อตอนเย็นยายจะกินสเต็กเนื้อยายคิดว่านะ โอเค น้ำชุ่มฉ่ำไปหมด เช็ดน้ำก่อน เดี๋ยวมาดูเรามาชิม เตายายมันโดนน้ำมันก็จะปิ๊บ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  ปิ๊บโอเคยายจะมาคลุก คลุกตำแตงยาย ตามภาษายายนี่ละจ้า กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินหรอก กินไม่ได้ยายก็ต้องกิน <laughs> กดไลค์กดติดตามยายด้วยจ้าให้กำลังใจยายหน่อย ยายทำมาตั้งนานแล้วยายยังไม่ได้กี่คนเลยไม่มีใครดูยาย ยายทำอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรหรอกยายไม่ได้ว่าอะไร ยายถือว่ายายเป็นฮ็อบบี้ของยายยายก็จะทำของยายต่อไป ทำไปเรื่อยๆ มันต้องมีสักวันสักวันสักวัน ยายจะ หายอดวิวหาค่าขนมให้แม่กิน อุ้ย อร่อย แต่เผ็ด ยายเตรียมน้ำไว้แล้วยายไม่กลัว เนี่ยส้มตำแตงภาษายาย ใส่ปลาใส่มะนาวอร่อยจริงๆนะ ยายไม่ได้ใส่ชูรสโอ้ยวันแรกหรือเปล่า ที่ยายตำแตงแซ่บ งงมาก ใส่นู่นใส่นี่ใส่ไปมั่วๆก็อร่อย อร่อยเหมือนกันแฮะ โอ้ยหก ยายเช็ดกัน นี่จ้ะ หน้าตาพอใช้ได้ไหมจ๊ะแต่ยายชิมแล้วแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ โอเคยายจะตั้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวยายจะเอาไก่มาให้ดู ยายจะเอาไก่มาให้ดูจ้ะรอแป๊บ นี่จ้ะยายมาแล้วจ้ะ โอ้ยนี่ไก่อบยายจ้า เดี๋ยวยายจะมาเอามีด มีดตัดไก่ตัด เสียงดังเนาะ ยายอุ่นข้าวไว้จ้ะ น่ากินมาก ยายจะเอาน่องนี้ละจ้ะ นี่เลย ตะไคร้ตั้งไว้นี่ เดี๋ยวเราไม่พอเราตัดใหม่โอ้ยยายจะกินหมดตัวเลยเหรอจ๊ะ <laughs> โอเค ยายเอาจานมา ยายจะกินหมดตัวเลยเหรอ วันนี้ยายขอกินมุมมาหน่อยเถอะกินกับมือจ้ะ เพราะว่ากินไก่อะมันต้องกินกับมือ อืม สุดยอด ยายหมักไว้หนึ่งคืน มาจ้านี่เลยไก่ อบ ตำแตงใครหิวข้าวมาจ้า ยายหมักไก่ก็น้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำตาล มันหอยนิดนึง แล้วก็กระเทียมแล้วก็ลูกผักชี หมักไว้หนึ่งคืนจ้ะรสชาติสุดยอดมากเลยจ้ะ อร่อยเวอร์เลย อืม มันนิ่ม นิ่มมาก อืม ยายกินกับมือมั่งช้อนมั่ง เพราะว่ามันกินลำบากไก่กับช้อนอ่ะ อร่อย อือหือ อยากจะโฟกัสที่ตำแตงหรือไก่อบเนาะมันอร่อยทั้งสองอย่างเลยอ่ะ ผักยายมีแต่ยายลืมเอาออกจากตู้เย็น หืม เดี๋ยวยายตัดครึ่งโอ้ย sorry เดี๋ยวยายตัดครึ่งตัว เอาไปฝากลูกสาวกับลูกเขย เมื่อกี้ยายน่าจะถ่ายรูปก่อนส่งไปอวดลูกสาว หืม มันแซ่บทุกอย่างเลย ยายอุ่นข้าวไว้ ข้าวยายหุงเมื่อวาน หุงให้สามี กินกับไก่ผัดเม็ดมะม่วง แต่ทีนี้แกกินเข้าไปนิดเดียว ฝรั่งส่วนมากจะกินกับเยอะกว่าข้าว แต่ส่วนคนไทยจะกินข้าวคู่ไปกับกับ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อน เอ่อ คนเฒ่าคนแก่แบบไงอ่ะ เงินทองน้อยอ่ะ สมัยก่อนอ่ะ เขาจะสอนให้เด็กๆอ่ะ กินข้าวเยอะๆ เพื่อจะได้อิ่มท้อง และให้กินกับน้อยๆ หืม อร่อยมากเลยจ้า หืม อร่อย ยายมองไก่ยาย อ้ายายลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งยายใส่ขมิ้นด้วย ให้สีมันสวย ยายใส่ขมิ้นผงไปจ้ะ อร่อย บอกเลย น้ำจิ้มแจ่วยายก็แซ่บ เดี๋ยวยายแบ่งทุกอย่างไปให้ลูกสาว ฝนตกซ่าๆเลยจ้ะข้างนอก ยายพูดอยู่เมื่อวานว่ายายจะออกไปย่างบาร์บีคิวข้างนอก แต่เปล่าไม่ได้ไป อบเฉยเลย อร่อยสุดๆ โอ้ย เดี๋ยวก็หลุดตรงนู้น เดี๋ยวก็หกตรงนี้ อืม บอกเลยทำการทำกับข้าวนะไม่ใช่ยาก บางทีใครนึกว่ายากไม่ใช่ แค่เราลงมือทำ แต่การทำกับข้าวของยายยายว่ายายสนุก และยายได้กิน ของอร่อย โดยที่ไม่ต้องไปหากว่าจะออกไปหาซื้อ สมมุติว่าอยู่เมืองไทยอ่ะ กว่าจะออกไปอ่ะ สมัยเนี้ยรถก็ติด จะไปถึงที่ก็บางทีก็ตามข้างถนนก็ไม่ค่อยมีขายแล้วเมืองไทยอ่ะ จะอาหารจะเข้าห้างหมดทุกอย่าง แพงด้วย แล้วก็จะสะอาดเหมือนที่เราทำหรือเปล่าก็ไม่รู้ ของเราเราล้างไก่ยายอ่ะ ก่อนจะอบยายก็ล้างแล้ว แล้วรอให้สะเด็ดน้ำยายก็ถึงเอามาหมัก แตงยายก็ล้าง ยายล้างทุกอย่างจ้ะ อืม อร่อย ทำกินเองไม่ต้องขับรถไม่ต้องเสียเวลา อร่อย เปื่อยมากอ่ะ ยายใช้ไก่หนุ่มอ่ะ ไก่หนุ่มไก่สาวอ่ะ มาจากลีเดอร์เหมือนกัน ยายไปลีเดอร์มา อร่อย แซ่บมากเลย น้ำหูน้ำตาเลยแหละแซ่บ อืม ยายไม่ได้ทิชชู่มาเช็ดเหือเช็ดน้ำตาน้ำมูก อือหือ เมื่อกี้ยายชิมคำแรกยายยายเผ็ดแต่ตอนนี้ไม่เผ็ดละ อร่อย อะไรที่ยายอยากกินยายก็ทำจ้าอือหือ ยายเล็งปีก <laughs> แต่ไม่ยายต้องกินให้เรียบร้อยอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวไปให้ลูกสาว อืม อยากอยากกิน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  เอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้ม นี่จ้ะอืมจัด อืม อร่อยมาก ยายเปิดร้านเปิดร้านขายไก่อบไก่ย่าง ที่เบลเยียมดีกว่ามั้ง อืม อร่อยจะใช้มือ ยายชักเขี่ยไม่ออก แซ่บจัด ยายจะไปแล้ว อืม บอกแล้ววันนี้ยายขอกินกับมือมุมมาม อร่อยมากๆ อืม มีคนตัดต้นไม้ เสียงตัดต้นไม้ อร่อยสุดๆอร่อยสุดๆไปแล้วจ้าหวัดดีจ้า ยายไปแล้วจ้า อืม เดี๋ยวเจอกับยายคลิปหน้าต่อไปจ้า ว่ายายจะทำอะไรอาทิตย์หน้าเพราะพรุ่งนี้ยายไปทำงาน ยายคงไม่มีเวลาทำคลิป ยายคงไปทำอาทิตย์หน้าแต่ยายยังไม่รู้อะไรเดี๋ยวก็เจอกันจ้าสวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายด้วยนะจ๊ะให้กำลังใจยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย